นี่คือห้องน้ำแต่มันหนักมากเลยนะครับ ทุกคนลอง ลองซื้อมาเอาได้เลยครับ
ใช
ลองมายกเฉยๆว่ามันหนักหรือเปล่าเราต้องเอาไปใช้ด้วยนะครับ
่
ของมาเวลด้วย
เราดูทีวีอยู่นะ
ของมาเวล
ห้องมาเวลป๊าป๊าเราครับ ไม่ไกลจากบ้านเรามากเลย
เราดูทีวีอยู่
ป๊าป๊าเป็นหัวหน้าบริษัทครับ ป๊าป๊าเราน่ะ
ในบ้านเราเราดูทีวีอยู่ฮะ
ป๊าป๊าเราจริงๆไม่ได้ชื่อว่าป๊าป๊านะชื่อว่าพี่อ้ำ
ไม่ใช่จริงๆชื่อว่าณัฐวุฒิ
นั่นมันนามสกุลนะ
นามสกุลนิวทิวถนอม
ชื่อณัฐวุฒินามสกุลทิวถนอม
ชื่อณัฐวุฒิ นามสกุลทิวถนอมครับปิดไปนิดหน่อยนะ
เมื่อกี้นะถ้าพูดผิดเมื่อกี้นะครับพี่อ้ามันผิดมันคือ
พี่อ้ำชื่อเล่น
ชื่อ ใช่มันคือชื่อเรียกสั้นๆอ่ะ
ถูกแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่อเรียกสั้นๆนี่แหละครับ
อ๋อชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเล่นนะครับอ่ะเออชื่อเล่น
เอ้ยอยู่พูดก่อนว่าเนี่ยหนักมากครับถ้าดัมเบ